สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรชุตินันท์ จันทรเสนานนท์ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง วันนี้ดิฉันขอนำท่านผู้ชมเข้าชมรายการกลุ่มนิเทศชวนคุย โดยวันโดยในวันนี้นะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนบ้านแหลมหินนะคะ ให้เราสัญจรมาที่โรงเรียนบ้านแหลมหิน เพื่อทำการถอดบทเรียนนะคะ การยกระดับทั้งระบบของโรงเรียนบ้านแหลมหินที่มีผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์นะคะ โดยที่โรงเรียนบ้านแหลมหินเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนในปีการศึกษาที่ผ่านมาด้วยนะคะ สำหรับโรงเรียนบ้านแหลมหินนะคะ ก็มีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยทั้งหมด สาม ช่วงชั้นด้วยกันนะคะ นอกจากมีประถมระดับประถมวัยแล้วก็มีช่วงชั้นที่หนึ่ง ช่วงชั้นที่สอง ช่วงชั้นที่สามนะคะ มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน จำนวน ยี่สิบสี่ ห้องเรียนนะคะ แล้วก็มีการบริหารงานนะคะ โดยท่านผอ.วิรัตอรัญยิกนะคะ แล้วก็ท่านรองชนินเนื่องกำเนิดนะคะ มีคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะ ทั้งโรงเรียนนะคะ ก็ได้ช่วยกันนะคะ สำหรับผลผลการยกระดับของปีที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นที่เป็นผลของระดับชาตินะคะ ก็มี การประเมินพัฒนาการระดับประถมวัยเนี่ยได้ผ่านระดับ สามนะคะ ขึ้นไปเนี่ย แปดสิบสอง กว่าเปอร์กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ การประเมินผล อาร์ ที นะคะ การอ่านของผู้เรียนชั้นป หนึ่ง เนี่ยก็สูงกว่าระดับประเทศด้านการอ่านออกเสียงนะคะ การประเมิน เอ็น ที นะคะ การประเมินผลผู้เรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ยก็สูงกว่าระดับจังหวัดทางด้าน ภาษาไทยแล้วก็ด้านคณิตศาสตร์นะคะ ส่วนผลการประเมินระดับ โอเน็ต นะคะ การประเมินการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานเนี่ย โอเน็ต เนี่ยของป หก เนี่ยระดับภาษาไทยเนี่ยสูงกว่าระดับระดับประเทศเนี่ยมาตลอดนะคะ แล้วก็ระดับมสามเนี่ยนอกจากภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศแล้วนะคะ ก็ยังมี วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศนะคะ สำหรับเนื้อหาในการยกระดับต่างๆนะคะ เราก็จะมาเรียนมาถอดบทเรียนนะคะ จากท่านผู้บริหารก่อนเลยนะคะ โดย วันนี้นะคะ ท่านผอ.วิรัตอรัญยิกนะคะ ท่านได้มอบหมายให้ท่านรองชนินเนื่องกำเนิดนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ เป็นผู้ถอดบทเรียนให้กับเรานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ พบกับท่านรองชนินค่ะ เรียนเชิญท่านรองชนินค่ะ
ครับเรียนท่านสนชุตินันท์จันทรเสนานนท์นะครับท่านคณะครูทุกท่าน ท่านผู้รับชมรายการทุกๆท่านนะครับครับกับผมชนินทร์ นึกกำเนิดนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมหิน วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมหินนะครับให้มา พบปะกับทุกๆท่านนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึง ประเด็นที่ได้รับมอบหมายจากทางท่านสนนะครับในเรื่องการถอดบทเรียนการยกระดับ ทั้งระบบโรงเรียนบ้านแหลมหินนะครับ โรงเรียนบ้านแหลมหินของเรานะครับมีการบริหารงานนำโดยท่านผู้อำนวยการวิรัต อรัญยิก ครับโดยดำเนินงานโดยกระบวนการควบคุมคุณภาพนะครับโดยใช้วงจร Deming พี ดี ซี เอ ในทุกๆงานทุกๆภารกิจนะครับโดยมีรูปแบบการบริหารงานโดยใช้รูปแบบการบริหารวิรัตโมเดลนะครับมี การดำเนินงานเป็นทีมนะครับการบูรณาการตามบริบท การดูแลฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ยึดหลักธรรมาภิบาลและใช้เทคโนโลยีในการบริหารนะครับ ภายใต้คำขวัญที่ว่าโรงเรียนน่าอยู่ครูดี นักเรียนมีคุณภาพชุมชนร่วมใจใช้ประโยชน์ร่วมกัน โรงเรียนของเรานะครับมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แบ่งการดูแลนักเรียนนะครับเป็นสี่สายชั้นด้วยกันโดยโรงเรียนได้ ร่วมสนับสนุนผู้เรียนในการดำเนินงานต่างๆรวมถึงคณะครูนะครับเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมการอบรมพัฒนาของคุณครู การนิเทศชั้นเรียนการ เพิ่มสื่อการจัดการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ส่งเสริมการร่วมกันเข้า การประเมินการประกวดต่างๆและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตามบริบทนะครับ ทั้งนี้ในการปฏิบัติงานนะครับในระดับชั้นเรียนของโรงเรียนและคณะครูจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างก็จะ ได้ขออนุญาตนำทุกท่านนะครับได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางคณะครูของ โรงเรียนบ้านแหลมหินของเราใน ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววาสนาล่าอ่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภาพรเดชมากค่ะ
สวัสดีค่ะ นางศศิวิมลเรี่ยวแรงค่ะ
พวกเราทั้งสามคนได้รับหน้าที่ ให้แนะนำสายชั้นปฐมวัยโรงเรียนบ้านแหลมหินค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าสายชั้นอนุบาลสายชั้นปฐมวัยนะคะ มีการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงปีที่สามค่ะ จำนวนระดับชั้นละสองห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน ครูและบุคลากรจำนวนแปดท่านค่ะ
ค่ะสำหรับสายชั้นปฐมวัยของเรานะคะ เน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง บูรณาการผ่าน หก กิจกรรมหลัก มีการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนค่ะ
กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน กิจกรรมด้านร่างกาย จะมีการละเล่นฮูลาฮูป โยคะ แอโรบิก หนูหนูปลอดภัยไว้ก่อน กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ กิจกรรม Art for All กิจกรรมร้องเล่นเต้นสนุก นักอนุรักษ์ธรรมชาติน้อย กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสังคม ธรรมะน้อมนำใจกับนิทานความดี แล้วก็หนูน้อยมารยาทงาม หนูน้อยพอเพียงตามรอยพ่อหลวง กิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา การจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach โครงการนั่นเองนะคะ กิจกรรมภาษาพาเพลิน คณิตคิดสนุก บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และคอมพิวเตอร์ for Kids เมื่อเด็กได้รับการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านนะคะ เด็กก็จะมีการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ และสามารถทำหน้าที่ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะการจัดการเรียนการสอนของสายชั้นปฐมวัยของเรานะคะก็คำนึงถึงการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านโดยการจัดกิจกรรมนะคะผ่านการบูรณาการที่ครอบคลุมและครบทั้งหกกิจกรรมหลักของปฐมวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางทิพพิมลบุญสิทธิ์ค่ะ
ดิฉันนางกฤษณาทาหอมค่ะ
ดิฉันเป็นตัวแทนสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะ มีครูทั้งหมด แปด คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนนะคะ มีห้องเรียนทั้งหมดในเฉพาะสายประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม หกห้องเรียนค่ะ
และจุดเด่นของชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านแหลมหินมีอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยครับ
ค่ะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะ เราเน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ การอ่านของนักเรียนชั้นป หนึ่ง จะต้องเป็นหลักก่อนค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง จะต้องอ่านได้เขียนได้เป็นหลักนะคะ โดยเช้ามานักเรียนจะต้องอ่านหนังสือช่วงก่อนเข้าเรียนนะคะ ในเวลาเรียนและตอนเย็นสำหรับนักเรียนที่สอนซ่อมเสริมที่นักเรียนอ่านยังไม่ค่อยได้นะคะ การอ่านของนักเรียนนักเรียนจะต้องอ่านพยัญชนะสระให้ได้ก่อนนะคะ แล้วจึงจะนำพยัญชนะกับสระมาผสมคำเป็นการอ่านสะกดคำของทุกวันค่ะ และเป็นการอ่านซ้ำๆบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้เพิ่มขึ้นค่ะ
และคุณครูมีเทคนิคการสอนอย่างไรบ้างครับ ที่ทำให้นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม อ่านออกและเขียนได้ครับ
สำหรับห้องเรียนของดิฉันนะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าพัฒนาการอ่านนะคะ เมื่อเด็กมาถึงห้องเรียนแล้วให้นำกระเป๋าวาง เสร็จแล้วก็นำแบบฝึกที่ครูเตรียมใส่ไว้ในตะกร้าขึ้นมาอ่านนะคะ แบบฝึกที่ใช้นั้นจะเป็นแยกสีตัวพยัญชนะสระและวรรณยุกต์เพื่อที่จะให้เด็กจำได้นะคะ อ่านทุกวันตอนเช้า แล้วก็มีอ่านตอนกลางวันอีกสำหรับนักเรียนที่กลุ่มที่อ่านไม่คล่องนะ แล้วก็มีตอนเย็นอีกนะคะ แบบเนี้ยทุกวันนะคะ ฝึกอ่านทุกวันเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ เด็กก็จะอ่านได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนนินันท์จันมาค่ะ
ดิฉันนางอุไรวรรณ สุขปรีเปรมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาบอกเทคนิค การสร้างแรงจูงใจใฝ่ผลสัมฤทธิ์โอเน็ตนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ โดยขอเกริ่นนำก่อนนะคะ ทางสายชั้นเรามีบุคลากรจำนวน เก้า ท่านนะคะ แล้วก็มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ
คุณครูมีเทคนิคอย่างไรครับสำหรับแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ตวิชาภาษาไทยป หก ครับ
ค่ะ ในส่วนของการติวโอเน็ตรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ก็จะมีข้อสอบสองตอนด้วยกันนะคะ คือตอนที่หนึ่งคือปรนัยและก็อัตนัยค่ะ ในส่วนของคุณครูเองนั้นติวในเรื่องของข้อสอบปรนัยค่ะ โดยคุณครูก็จะมีเทคนิคดังนี้นะคะ สอนปรับพื้นฐานนักเรียนก่อนนะคะ เริ่มแรกเลยเพื่อวัดความรู้เดิมของเขานะคะ จากนั้นก็จะสอนตามหน่วยเรียนการเรียนรู้ตามปกติเลยค่ะนะคะ แต่ครูจะเน้นในเรื่องของหลักภาษาแล้วก็การถอดความวรรณคดีเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องใช้สอบข้อสอบโอเน็ตค่ะ จากนั้นนะคะในภาคเรียนที่สอง คุณครูก็จะเริ่มการติวโอเน็ตแบบจริงจังนะคะ ก็คือใช้ข้อสอบจากปีการศึกษาที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะ มาใช้สอบนักเรียนนะคะ เพราะว่าข้อสอบแต่ละปีนี้ตัวชี้วัดไม่แตกต่างกันเลยนะคะ โดยเวลาคุณครูสอนนั้นคุณครูก็จะผ่อนคลายนักเรียนนะคะ โดยการให้นักเรียนเอ่อชวนคุย ชวนเขาคุยนะคะ ชวนนักเรียนคุยบ้าง แล้วก็ติวข้อสอบไป เวลาครูเฉลยข้อสอบเนี่ย ครูจะขึ้นจอทีวี แล้วก็จะอธิบายทีละข้อนะคะ เอ่อ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ครูจะไม่ปล่อยผ่านไป จะให้นักเรียนถามนะตรงนั้นเลย แล้วก็จะอธิบายซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ จนนักเรียนเข้าใจค่ะนะคะ และอีกเทคนิคนึงนะคะ สำหรับในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนาะ ก็จะเป็นในช่วงของแพร่ระบาดสถานการณ์โควิดเนาะ คุณครูก็จะใช้วิธีหาความรู้ย่อนะคะ จากเพจต่างๆทาง Facebook เนี่ย แล้วก็ส่งเข้าไปที่กลุ่ม เพราะครูสร้างกลุ่มข้อความ เอ่อ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกไว้ค่ะ
เราไปฟังเทคนิคการฝึกทักษะการเขียนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กันครับ
ในด้านการเขียนนะคะ เราจะพบว่านักเรียนของเรามีความสามารถในการเขียนเป็นประโยค แต่ยังมีปัญหาด้านการเขียนที่เป็นเรื่องราวนะคะ อย่างเช่น การเขียนบรรยายภาพ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ รวมทั้งการเขียนเรียงความ ซึ่งงานเขียนเหล่านี้นะคะ ผู้เขียนเนี่ยจะต้องมีความรู้ มีข้อมูลในการเขียน แต่เมื่อนักเรียนไม่มีข้อมูลแล้วก็เลยนำไปสู่ปัญหาที่ว่าไม่รู้จะเขียนอะไร ดังนั้นเราจึงมาแก้ปัญหาตรงนี้โดยการเริ่มต้นระดมความคิดนะคะ ใช้กระบวนการนี้โดยที่เรากำหนดหัวเรื่องขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันแตกประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับหัวเรื่องที่เรากำหนด เพื่อนำมาทำเป็นแผนภาพความคิด หลังจากนั้นเราก็นำแต่ละประเด็นมาขยายความมาเพิ่มรายละเอียดนะคะ โดยให้นักเรียนได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นในแต่ละหัวข้อนะคะ พอขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาทบทวนรายละเอียดแต่ละประเด็นที่เราได้ขยายความไว้นะคะ มาเรียงร้อยต่อเนื่องกันจนครบทุกประเด็น ซึ่งการฝึกในขั้นตอนนี้เราจะใช้ทักษะการพูด ซึ่งจะเห็นได้ว่านักเรียนเรามีความสนใจนะคะ แล้วก็ช่วยลดความตึงเครียดให้กับนักเรียนที่ยังไม่คล่อง พอสุดท้ายนะคะ เมื่อเราฝึกไปได้สักระยะหนึ่ง นักเรียนมีความคล่องแล้ว เราจึงมาเชื่อมโยงการพูดสู่การเขียนนะ โดยให้นักเรียนเอาข้อมูลที่นักเรียนได้พูดได้ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมาเป็นการเขียนนะคะ นักเรียนก็จะเขียนบรรยายมา ครูก็จะเป็นพี่เลี้ยงโดยการช่วยตรวจสอบการใช้คำการเรียบเรียงคำนะ การทำแบบนี้ซ้ำๆเนี่ยทำให้เห็นว่านักเรียนมีความสามารถในการเขียนดีขึ้นทุกคนค่ะ ส่วนเรื่องการฝึกอ่านจับใจความสำคัญ ตรงนี้เราก็จะเริ่มจากให้นักเรียนเลือกเรื่องสั้นที่นักเรียนสนใจมาอ่าน เมื่ออ่านแล้วนักเรียนก็จะตอบคำถามของครูว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะให้ทำแบบนี้ทุกครั้งที่นักเรียนอ่านนะคะ เมื่อนักเรียนทำบ่อยๆ นักเรียนก็เริ่มจับประเด็นได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะมาแนะนำวิธีเขียนนะคะ โดยเอาข้อมูลที่ได้มาเขียนเรียบเรียงเป็นการสรุปใจความสำคัญ ซึ่งก็เห็นได้ว่านักเรียนเราสามารถเขียนสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสายสมรมาลาสิน ตำแหน่งหัวหน้าสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามค่ะ
ดิฉันนางนีรนุช สุทินประภา ตำแหน่งครูวิชาการสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามโรงเรียนบ้านแหลมหินค่ะ
คณะครูสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามโรงเรียนบ้านแหลมหิน มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ในสายชั้นมัธยมนะคะมีความภาคภูมิใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลสัมฤทธิ์โอเน็ตในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงขึ้นกว่าระดับประเทศ สอง วิชา คือรายวิชาวิทยาศาสตร์และภาษาไทย
ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ของโรงเรียนบ้านแหลมหิน เรามีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ โอเน็ต นะคะ ปีนี้นะคะที่ปีที่ผ่านมาปี หกสาม ของเรามีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น สอง วิชา คือวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็วิชาภาษาไทย แนวทางของเรานะคะก็คือโรงเรียนเนี่ยได้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่แล้วนะคะ เราก็ นำโครงการเนี่ยนะคะมาพัฒนาคุณครูก่อน ก็คือให้คุณครูเนี่ยได้จัดทำข้อสอบหรือจัดทำ เอกสารการเรียนรู้หรือกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ Test Blueprint เขากำหนดเอามาให้นะคะ และนำข้อสอบเก่าๆที่โรงเรียนเรามีอยู่เหมือนกันนะคะนำมาประยุกต์ใช้โดยการนำมาสอนเด็กอธิบายเด็กนะคะ ให้เข้าใจละเอียดนะคะไม่ข้อหนึ่งนะคะจะอธิบายอย่างละเอียดให้ละเอียดเลย แล้วก็เฉลยให้นักเรียนได้เข้าใจ ถ้าคนไหนไม่เข้าใจคุณครูจะไม่ปล่อยผ่านค่ะ ไม่ว่าคนหนึ่งสองคนที่ไม่เข้าใจจะไม่ปล่อยผ่านเลย ทุกคนจะต้องไปได้ทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ พยายามสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียนสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเกิดนักเรียนคิดว่าข้อสอบมันยาก นักเรียนก็จะท้อแล้วสำคัญเลยก็คือพยายามบอกว่ามันไม่ยากทุกอย่างต้องมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ก็แล้วคุณครูนะคะก็มีความสามารถแล้วก็มีความรู้ที่จะสามารถถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญนะคะ เราไม่ได้เน้นแค่เรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรายังเน้นในเรื่องของงานอาชีพด้วยค่ะ สายชั้นของเรานะคะก็จะมีสาระการเรียนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นงานแปรรูป งานตัดผมทำขนมไทยนะคะ แล้วก็อาหารไทยนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่จะสามารถต่อยอดให้เด็ก นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ลืมพูดถึงไปก็คือเกษตรนะคะ ช่วงนี้เกษตรพอเพียงคือสำคัญมาก เราก็ได้เสริมตรงนี้เข้าไป
และสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านแหลมหินมีการปรับตัวอย่างไรบ้างครับ ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ในสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ได้จัดการเรียนการสอนแบบ ออนไลน์ มัธยมจะใช้ออนไลน์นะคะ เพื่อเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค มีเพจต่างๆ ครูแต่ละวิชาจะสร้างเพจของตนเอง เพื่อมอบหมายงาน เพื่ออัดคลิปวิดีโอการสอนส่งไปกับให้นักเรียน มอบหมายงาน สนทนากันผ่านช่องทางเพจ Facebook นะคะ ส่วนใหญ่ เพราะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้มากที่สุดแล้วนะคะ นักเรียนทุกคน ร้อยละเก้าสิบเก้ามี Facebook หมด และสามารถเข้าเล่นได้ ฉะนั้นแล้วการเรียนไม่ไม่เป็นปัญหานะคะสำหรับสายชั้นมัธยมนะคะ
คุณธรรมสำคัญอย่างไรกับการเรียนการสอนในปัจจุบัน
ปกตินะคะในในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะคะเด็กจะเป็นคนเก่งนะคะแต่ขาดคุณธรรม หากเราปล่อยปละละเลยในเรื่องว่าให้เด็กเก่งขาดคุณธรรมเนี่ยสังคมไทยจะอยู่ยาก ทางโรงเรียนบ้านแหลมหินก็เลยเน้นว่านักเรียนต้องมีคุณธรรม แต่การที่จะให้เด็กมีคุณธรรมนี้เราจะให้เด็กเรียนรู้ผ่านกระบวนการโครงงานคุณธรรมนะคะในโรงเรียนบ้านแหลมหินเนี่ยก็ได้จัดให้คณะครูแต่ละห้องนะคะมีการสำรวจปัญหานักเรียนว่านักเรียนเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยเกิดปัญหาอะไรจัดทำโครงงานคุณธรรมขึ้นหนึ่งโครงงานหนึ่งห้องเรียน เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมของนักเรียนนะคะจากการที่มีโครงงานหนึ่งโครงงานหนึ่งห้องเรียนนะคะพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของนักเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากห้องเรียนเราประสบผลสำเร็จเราก็ขยายไปสู่โรงเรียนและชุมชนนะคะจากการทำโครงงานของเราเนี่ยนะคะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากค่ะตลอดระยะเวลาห้าปีที่เราใช้การเรียนรู้ผ่านกระบวนการแก้พฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของนักเรียนนะคะผลพลอยได้ก็คือว่าเราได้รับเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งนะคะในการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับภาคกลางภาคตะวันออกและระดับชาติค่ะอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านแหลมหินนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นคือ นางสาวประพัชญาเชิงการนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านแหลมหินได้รับการคัดเลือกทุนพระราชทานสมเด็จพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมทสรุ่นที่สิบสามเป็นทุนการศึกษาต่อเนื่องถึงระดับปริญญาตรีเมื่อนักเรียนเรียนจบมาแล้วนะคะมีงานรองรับอย่างแน่นอนสิ่งนี้นะคะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าโรงเรียนบ้านแหลมหินได้จัดกระบวนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและประสบผลสำเร็จนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะโรงเรียนบ้านแหลมหินยังได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนค่ะ
ครับจากที่ทุกท่านได้รับชมการจัดการเรียนการสอนจากทางคณะครูนะครับโรงเรียนบ้านแหลมหินของเรานะครับในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยความร่วมไม้ร่วมมือจากทางคุณครูนะครับทั้งนี้เรายังได้รับความร่วมมือจากทางชุมชนทางคณะกรรมการสถานศึกษาหน่วยงานต้นสังกัดรวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนบ้านแหลมหินที่ได้ให้การสนับสนุนการช่วยเหลืออย่างดีเสมอมานะครับ ครับสุดท้ายนี้โรงเรียนของเราก็จะมีการพัฒนาดำเนินการพัฒนาในส่วนต่างๆที่ได้ดำเนินการมาแล้วเพื่อพัฒนาผู้เรียนพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายในนามโรงเรียนบ้านแหลมหินผมก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งนำโดยท่านผอ.วิสูตรเจริญวงศ์ท่านสน.ชุตินันท์ จันทรเสนานนท์นะครับ ศึกษานิเทศที่ได้กรุณาให้ โรงเรียนบ้านแหลมหินของเรานะครับ เป็น ส่วนหนึ่งในการถอดบทเรียน และก็ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในโอกาสนี้นะครับ ครับ โรงเรียนบ้านแหลมหินก็ขอบขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ท่านได้รับชมแนวทางการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยทั้งระบบแล้วของโรงเรียนบ้านแหลมหินแล้วนะคะ ดิฉันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านเนี่ยได้นำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในการบริหารจัดการโรงเรียนของท่านนะคะ ได้เป็นอย่างดี คราวหน้านะคะ เราจะไปสัญจรที่โรงเรียนไหนนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านติดตามเราต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.วิรัตอรัญยิกนะคะ และท่านรองชนินทร์เนื่องกำเนิดนะคะ และทีมงานโรงเรียนบ้านแหลมหินทุกท่านนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์สนนะคะ ได้มา ถอดบทเรียนในวันนี้นะคะ แล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดสถานที่ต่างๆนะคะ ทุกคน แม้แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ใช้ การเว้นระยะห่างนะคะ มาตรการต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้รายการนี้มานะคะ ทุกคนทุ่มเท แล้วก็เสียสละเป็นอย่างมากนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ